ขณะที่ต้าเอสเองความเคลื่อนไหวล่าสุดของเธอก็ดูเหมือนจะยิ่งทำให้อดีตสามีเกรี้ยวกราด เพราะมีการเผยแคปแชทของเธอที่ระบุว่าตัดสินใจหย่าจากหวังเสี่ยวเฟยอดีตสามี เพราะเขานอกใจตั้งแต่ยังไม่เตียงหัก นอกจากนี้หวังเสี่ยวเฟยยังมีนิสัยชอบบังคับทำให้10 ปีที่ร่วมชีวิตกันมาเหมือนติดคุก เขาชอบบ่นเรื่องที่เธอน้ำหนักตัวขึ้น และห้ามไม่ให้เธอทานอะไรเลย เวลาเมาก็ชอบขว้างปาข้าวของแล้วสั่งให้เธอเป็นคนเก็บกวาดทั้งที่มีแม่บ้านทำให้อยู่แล้ว นอกจากนี้หวังเสี่ยวเฟยแทบจะไม่มีเวลาให้ลูกเนื่องจากทำงานนอกไต้หวัน แต่เมื่อได้เจอกันเขาก็มักจะตามใจลูกสาวมาก แต่กลับคอยเข้มงวด และบังคับลูกชายทำให้ลูกเสียใจ เนาะ
ก็เขาบอกจริงๆฝ่ายชายก็คือเป็นคนที่เกเรคนที่ชอบนี่ก็คือแม่ของต้าเอสนี่แหละปลื้มมากนะคะบอกว่าตอนที่ถึงแม้ว่าลูกจะช้ำใจขนาดไหนแม่ก็ยังออกมาปกป้องฝ่ายชาย
อืม อือหือ ค่ะ นี่ไง
ส่วนทางแฟนคลับของต้าเอสเขาก็แบบไม่โอเค
ต้าเอส อืม เจอแบบนี้ไปปวดหัวเลย
ใช่แล้วนะคะ
อืม